ผมคิดว่าเพื่อไทยรู้ว่าตัวเองเจอกับ วิกฤตความเชื่อถือศรัทธา วิกฤตความเชื่อถือศรัทธาที่มันใหญ่กว่าแค่นายกอ่าน iPad นะ
อืม
<laughs> ซึ่งมันมีเรื่องใหญ่หลายๆเรื่องที่มันกำลังจะตามมาถึงแม้ว่าไอ้เรื่องประเภทยื่นยุบพรรคอะไรพวกนี้มันไร้สาระดูไร้สาระ
ครับ
<laughs> คือไอ้ประเภทนิติสงครามที่มันมีอยู่เนี่ยมันไร้สาระมากเลยแล้วมันปั่นกันเกินเหตุ แต่ผมคิดว่า2 ปีกว่าที่เหลือเนี่ยมันจะมีเรื่องใหญ่ตามมาอีกเยอะ มันจะมีความขัดแย้งตามมาอีกเยอะใช่ ซึ่งมันอยู่ในภาวะที่ เขาเจอกับวิกฤตความเชื่อถือศรัทธาเพราะฉะนั้นเขาต้องเอาคุณณัฐวุฒิใช่ไหมซึ่งเป็นคนที่แบบว่า พลังมวลชนเนี่ย สามารถที่จะดึงพลังมวลความเชื่อถือศรัทธาของมวลชนได้มากที่สุด เพียงแต่ว่า คุณณัฐวุฒิอะ ที่ดึงความเชื่อถือศรัทธาของมวลชนได้มากที่สุดก็เพราะว่าเขาไม่เอากับเพื่อไทยตอนข้ามขั้วหรือย้อนไปตั้งแต่ตอนเหนือโทษสุดซอยเขาไม่เล่นด้วยเขาไม่เอาด้วย เขายืนหยัดจุดยืนตัวเองมาตั้งแต่ปีตอนปี 56
57
ครับ
56 57 ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นไอ้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมก็คิดว่า
ครับ
แล้วเอาคุณณัฐวุฒิเข้าไปเนี่ยจะยังรักษาความเชื่อถือศรัทธาได้ไหม หรือว่าคุณณัฐวุฒิจะสามารถที่จะเข้าไป แก้เรื่องนิรโทษกรรมช่วยเรื่องนิรโทษกรรมได้ไหม
อืม
ช่วยเรื่อง เนี่ยเรื่องนิรโทษกรรมเรื่อง112เรื่องการแบบทวงความยุติธรรมให้เสื้อแดงช่วยได้ไหมหรือว่ากลายเป็นแบบทำลายศรัทธาคุณณัฐวุฒิแล้วยิ่งหนักเข้าไปอีก
อืม
ไม่ออก
คือผมคุยกับเพื่อนๆน้องๆหลายคนเนี่ย หลายคนเขา hurt นะคือโอเคเขาไม่เห็นด้วยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ไม่เห็นเป็น voter เพื่อไทยเนาะแล้วก็ ไม่เห็นด้วยกับการข้ามขั้ว
อืม
แล้วเขาก็รู้สึกว่า พี่เต้นเนี่ย ยังเป็น เขาเรียกว่าอะไรยังเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
<coughs> ยังเป็นไอดอล
พอไปอย่างเงี้ย
แต่แสดงว่านั่นไม่ใช่เรา
hurt ทำไมครับ
ผมไม่ได้ hurt เลยผมรู้สึกไม่ค่อยประหลาดใจ
<laughs> ทำไมพี่ถึงไม่ประหลาดใจ
มันต้องลำดับอย่างนี้ก่อนว่าในแง่พันธะของคุณเต้นที่เขามีกับพรรคเพื่อไทยกับคุณทักษิณการช่วยเหลืออะไรกันมาในหลายๆด้าน เนี่ยพอถึงเวลาที่เขา ถูกร้องขอคุณเต้นเขาก็ปฏิเสธได้ยาก
อืม
ผมคิดว่า
อืม
แล้วที่ผ่านมาก็มันก็ไม่ได้บอกว่าเขา ฉีกตัวออกห่างจากไปอยู่ตรงข้ามใช่ไหมมันก็เหมือนกับว่าแค่ขอไป ออกห่างๆไม่อยู่ด้วยอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ฉีกตัวไปอยู่ฝั่งตรงข้ามใช่ไหม
อืม
เขาก็เพียงแต่ว่า ไป ออกห่างๆแล้วก็ไปทำร้านค้าของเขาทำเครื่องดื่มของเขาอะไรต่างๆนี้ ซึ่งก็เขาก็ยังเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นที่พึ่งทางใจของคนที่ เลือกเพื่อไทยจำนวนหนึ่งซึ่ง hurt กับการข้ามขั้ว แล้วก็ยังเป็นมิตร กับพวกส้มจำนวนหนึ่งคนที่ข้ามไปเป็นส้มอ่ะ พวกแดงที่ข้ามไปเป็นส้มซึ่งก็ยังคุยกันได้ยังอะไรอย่างเงี้ยไปเยี่ยมเยียนไปอะไรต่างๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่าทีของเขาก็เพียงแต่ออกห่างออกไปแต่ไม่ได้บอกว่าไปอยู่ตรงข้ามนะ
ครับ
เป็นตัวแบบก็มีความเชื่อมมีความสัมพันธ์กับเพื่อไทยอยู่แต่ยังมีความเชื่อมความสัมพันธ์กับ คนที่ hurt กับเพื่อไทยกับคนที่ข้ามขั้วไปจากเพื่อไทยอันนี้มันเป็นจุดที่เขาอยู่มา เพราะฉะนั้นไอ้พอถึงจุดที่มันอาจจะแบบเหมือนกับเพื่อไทยรู้สึกว่าจำเป็นต้องเอาคุณเต้นกลับมา
อืม
เนี่ย อันนั้นอ่ะเขาก็ต้องกลับเพราะความสัมพันธ์ที่มันมีอยู่ต่อกันมันทำให้เขาตัดไม่ขาดตัดขาดไม่ได้ผมก็เลยไปสนใจว่าตกลงเนี่ย อะไรคือจุดที่ ต้องเอาเต้นกลับมา ถ้าบอกว่าเฉพาะม็อบจตุพร
อืม
เฉพาะม็อบสนธินี่กระจอกไป
ครับ แต่ แน่นอนว่าแบบอย่างคุณณัฐวุฒิเนี่ยเป็นคนเพื่อไทยแน่ๆใช่ไหมครับแล้วก็มีความผูกพันกับคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์นะครับรวมถึงคุณอิงด้วยใช่ไหมครับ
เยอะมาก
แต่ว่าแกก็มีหมวกอีกใบหนึ่งเป็นหมวกใบใหญ่มากก็คือคนเสื้อแดงแล้วคนที่คอย แกเป็นสัญลักษณ์ของการทวงถามความยุติธรรมให้กับคนเสื้อแดงอะไรครับผมคิดว่าแบบว่า คือสองส่วนนี้ไม่รู้ว่าแบบมันขัดกันไหมหรือว่ามันไม่ขัดแย้งกันไม่รู้ว่า พี่ถึกกับพี่เอี่ยวมองยังไง
ผมคิดว่าคือเข้าใจแหละเหตุผลที่คุณณัฐวุฒิกลับมานะก็เห็นสอดคล้องกับพี่ถึงนั่นแหละเบื้องหน้าเบื้องหลังผมก็คิดว่าเป็นประมาณนั้นแหละ <coughs> แล้วเราก็พยายามจะเข้าใจเหตุผลของแกนะ แต่ประเด็นก็คือผมคิดว่าน่าจะ สอดคล้องกับหลายคนนะผมเห็นด้วยว่า คือถ้าจะเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะกลับมาอีกยอมเสียคำพูดไปขนาดเนี้ย คุณณัฐวุฒิคงต้อง <coughs> ทำอะไรบางอย่างที่มันคุ้มกับการที่คุณ ไม่รักษาคำพูดนะแล้วก็ภาพที่มันสูญเสียไปอย่างที่บอกว่ามีหลายคนเขาเฮิร์ต อย่างน้อยมีสองเรื่องที่แกเคยผลักดัน ก่อนหน้านี้นะแล้วก็พยายามผลักดันมาตลอดด้วย พอมีตำแหน่งเป็นทางการแบบนี้แล้วเนี่ยผมก็คิดว่า <coughs> คุณณัฐวุฒิก็ควรจะใช้ตำแหน่ง ตรงเนี้ยแสดงบทบาทให้มันเข้มแข็งชัดเจนขึ้นแล้วยืนหยัดส่วนมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จน่ะเป็นอีกเรื่องนึงนะปลายทางเนี่ย ก็คือสองเรื่องที่ว่าด้วยการผลักดัน แก้ไม่ใช่แก้ <coughs> นิร
กฎหมาย นิรโทษกรรม
โทษให้รวมม.112 ใช่ไหมเรื่องที่สองก็คือเรื่อง พรป.ที่ว่าเคยผลักดันว่าจะให้ญาติผู้เสียชีวิต
อ่า พรบ
ร้อง
ฟ้องร้องอ่ะกับปปช.
ปปช ครับผม
อันนี้ซึ่งคุณณัฐวุฒิเขาผลักดันมาตลอด แล้วก่อนที่เขาจะเข้าประมาณ1 เดือนผมยังจำได้เลยเขาก็ยังโพสต์เรื่องนี้อยู่เลยนะโพสต์ทำนองว่าอยากเรียกร้องให้รัฐบาล ใส่ใจกับเรื่องนี้ประมาณเนี้ยตอนนั้นผมก็ยังเอา ที่โพสต์แกมาแซวแกอยู่นะว่า ไม่เห็นเลยว่าก่อนหน้านี้ นายกอิงเขาตอบคำถามนี้ยังไงอะไรประมาณนี้นะแล้วเมื่อถึงเวลาที่คุณยอม
อืม
ไม่รักษาคำพูดกลับเข้ามาแล้วเนี่ยอย่างน้อยถ้าคุณณัฐวุฒิทำ2เรื่องนี้นะ สำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่รู้แต่ว่าต้องแสดงจุดยืนที่ชัดเจนคุณต้องเด็ดเดี่ยวกับเรื่องนี้ พูดให้ชัด อันนี้ผมคิดว่ายังพอจะ <coughs> บรรเทาเยียวยาความรู้สึกที่เสียไปได้นะ
อืม
คือผมก็ยอมรับว่าผม ก็มีเฮิร์ตเล็กๆแหละแต่เข้าใจเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า <laughs> มันไม่ จะเรียกว่าก็ไม่ถึงกับเซอร์ไพรส์หรอกว่าในที่สุดก็คงต้องเป็นอย่างนี้แต่เนี้ยก็คาดหวังว่า
ครับ
จะมี2เรื่องนี้นะที่อยากเห็นจากคุณณัฐวุฒิ
ครับ
ผลักดันนะ
เมื่อกี้ พี่ถึกตั้งประเด็นไว้ว่าแบบว่าน่าสนใจว่าทำไมถึงเอาคุณณัฐวุฒิกลับมาตอนนี้นะพี่ เอี่ยวมองยังไงทำไม ถึงเป็นจังหวะเวลานี้
คือจริงๆ ความเห็นผมภาพของคุณณัฐวุฒิในแง่ของการเขาเรียก เป็นที่ยึดเหนี่ยวของมวลชน โดยเฉพาะคนเสื้อแดงนี่นะ ส่วนใหญ่ด้วยนะ ผมคิดว่าเขายังมีภาพที่ดีคนยังรู้สึก เชื่อถือในตัวคุณณัฐวุฒิแล้วก็มั่นใจในเรื่องจุดยืน ทางการเมือง
ครับ
โอเคที่ผ่านมาจะยังไงไม่รู้แต่ทุกคน หลายคนอ่ะผมคิดว่ายังเชื่อมั่นกับเรื่องนี้เขา ว่าเขายังมี ยังไงก็ยังมองเห็นเขาเรียก มองเห็น ประชาชนเป็นใหญ่ มองเห็นว่าประชาชนคือเจ้านาย คนที่เขาควรจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อตอบสนองความต้องการหรือความเรียกร้องของประชาชนเพราะนั้น สิ่งที่พรรคเพื่อไทย เห็นก็คือเห็นตรงนี้แหละ เห็นคุณค่าของคุณณัฐวุฒิตรงนี้ใช่ไหม แต่จะเอามาช่วย ในสถานการณ์ยังไงบ้างเนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าคุณค่าของคุณณัฐวุฒิคืออยู่ตรงนี้
ครับ
อยู่ที่เรื่องอย่างน้อยเนี่ยผมว่าเขายังสามารถโน้มน้าว ชักจูง จะ คนที่เปลี่ยนไปแล้วหรือจะกลับมาได้เลยหรือไม่เนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าเขายังมีภาพของความเชื่อมั่นจากมวลชน จำนวนมากในเรื่องพวกนี้อยู่
อืม
แต่เนี่ยมันย้อนกลับนะหมายถึงว่า <laughs> พอถึงวันที่คุณ ไออารมณ์แบบนั้นน่ะคืออารมณ์ก่อนที่จะเป็นวันนี้ไง
อืม พอมันเป็นวันนี้แล้ว
ที่
ครับ <laughs>
พอมันเป็นวันนี้แล้วนี่แหละไอ้ที่พอคุณเปลี่ยนอย่างเงี้ยอารมณ์แบบนั้นน่ะ มัน
อืม
เนี่ยเป็นจุดที่ต้องวัดว่า มันคุ้มหรือไม่คุ้ม
ครับ
กับเรื่องที่ไปเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ย